ดูเหมือนว่าเรากำลังถูกกักขังอยู่ในฟองอากาศ ชีวิตค่อยๆผ่านไป โดยที่เรามองไม่เห็น ไม่รับฟัง
Ma secondo voi, oggi
ประวัติศาสตร์กลับกลายเป็นแค่ช่วงเวลาที่เลื่อนลอยผ่านไป และถูกลืมเลือนในชั่วพริบตา ทุกสิ่งสั่นคลอนด้วยอารมณ์ที่คงอยู่เพียงไม่กี่วินาที
Allora, non so voi, ma quando vengo
สิ่งนี้คือความเป็นจริงหรือ คุณฟังเสียงของใครกัน ใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณ และทำให้คุณมีชีวิตชีวาในการเจริญชีวิต
Do what
เขาบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด คือถ้อยคำที่พระนางมารีตรัสกับผู้รับใช้ในงานมงคลสมรสณหมู่บ้านคานา เมื่อเหล้าองุ่นหมดลง และงานเลี้ยงก็กำลังจะสิ้นสุด
was about to come to an abrupt end. How can we restore
เราจะฟื้นฟูพลังความสดชื่นและชีวิตให้กับช่วงเวลาปกติในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
How can we
เราจะปลุกเร้าหมู่คณะที่ประกายไฟดับไปแล้วให้กลับมาลุกโชติช่วงอีกครั้งได้อย่างไร คำตอบนั้นเรียบง่าย ซึ่งก็คือการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าความหวังของเรา
To follow Jesus Christ?
พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถฟื้นฟูความยินดีในสถานการณ์ที่นำพาทุกสิ่งให้กลับกลายเป็นความเมินเฉยและไร้ชีวิตชีวา
The wedding of Cana
เหตุการณ์ที่งานมงคลสมรสณหมู่บ้านคานาเป็นเสมือนจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของพระเยซูเจ้าและสำหรับชีวิตคริสตชนด้วย
Christians.
พระสันตะปาปาฟรังซิสก็ทรงเตือนใจเราว่าเรื่องราวในงานมงคลสมรสก็เปรียบเสมือนประตูสำหรับผู้มีความเชื่อทุกคน เพราะเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของการที่พระเจ้าทรงเข้ามามีบทบาทในประวัติศาสตร์แห่งชีวิตของเรา อย่างไรก็ตามเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ชมที่นั่งอยู่เฉยๆเพื่อชื่นชมและประทับใจกับอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
On the contrary, we are an active,
เราคือส่วนหนึ่งซึ่งมี บทบาทอย่างแท้จริง
integral part.
เพราะหากไม่มีเราอัศจรรย์นั้นก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นถ้อยคำที่ว่า เขาบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด อีกทั้งความสัมพันธ์แห่งความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าจึงเริ่มต้นขึ้น เป็นพันธสัญญาแห่งความดีและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจะบังเกิดผลอย่างมากมาย
Will bear much fruit.
จากจุดนี้เองกระบวนการแห่งความเชื่อ อิสรภาพและการรับใช้ได้เริ่มต้นขึ้น
Triggered. Is this
กระบวนการเดียวกันนี้เองที่นำคุณพ่อบอสโกให้ก่อกำเนิดครอบครัวซาเลเซียน
a family?
ครอบครัวซึ่งรวมเราทุกคนไว้ด้วยกัน ครอบครัวที่ไม่เคยหยุดแสวงหาเหล้าองุ่นชั้นดีและยังมีอยู่เสมอ
Or fails? Are we ready?
เราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็นผู้รับใช้ซึ่งยอมให้พระคริสตเจ้าทรงหล่อหลอมชีวิต
By Christ.
ขอให้เราทำตามในสิ่งที่พระองค์ตรัสและออกเดินทางไปด้วยกัน หนทางแห่งการติดตามพระคริสตเจ้าประกอบด้วย4ก้าวเดินที่เรียบง่าย
Let us begin the journey
ขอให้เราเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยพลังแห่งความหวังอันเปี่ยมด้วยความยินดีของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและด้วยความกล้าหาญของสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์
of the not yet certain.
ขอให้มั่นใจว่าพระเจ้าทรงมีเรื่องราวอีกมากที่จะทรงเปิดเผยแก่เรา
To reveal to each one of us.
เราพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะติดตามพระองค์
Are we ready to follow?
การดู
Maria era lì.
พระนางมารีอยู่ที่นั่นในงานเลี้ยงมงคลสมรสด้วยหัวใจที่เอาใจใส่และตื่นตัว พระนางสังเกตเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ทรงมองอย่างใกล้ชิด ทรงอ่านสถานการณ์ได้อย่างลึกซึ้ง ไม่มีรายละเอียดใดเล็ดลอดจากสายตาของพระนางไปได้ และจากการสังเกตอย่างละเอียดถี่ถ้วนนั้นเอง ชะตากรรมของงานเลี้ยงสมรสจึงเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไป
Listen to
ขอให้เรารับฟังสิ่งที่ดอมินิก เวเลียสได้เขียนไว้
จิตรารมณ์ซาเลเซียนยังคงอยู่บนหนทางแห่งการจาริก การจาริกทุกครั้งก็มีความเสี่ยงอยู่บ้าง และบางครั้งอาจเผชิญหน้ากับความท้าทาย ซึ่งต้องแสดงความกล้าหาญและเดินต่อไปบนหนทางที่ยังดูเหมือนไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน และเพราะในบริบทนี้เองซาเลเซียนทุกคนจึงได้รับเรียกให้ก้าวเดินต่อไปบนหนทางของตน ด้วยความไว้วางใจในการประทับอยู่ของพระจิตเจ้าที่สถิตอยู่เสมอ ด้วยความเชื่อมั่นเพียงน้อยนิด ดังที่อันโตนิโอมาชาโดได้บรรยายไว้อย่างลึกซึ้งในบทกวี Caminante no hay camino ผู้เดินทางเอ๋ยไม่มีหนทางใดเกิดขึ้นมาก่อน เพราะหนทางจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการก้าวเดิน
พระนางมารีทรงมองเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และทรงสร้างหนทางให้บรรดาผู้รับใช้สามารถก้าวเดินต่อไปได้ พระนางมิได้ประทับอยู่ที่นั่นโดยบังเอิญ
Been invited.
พระนางได้รับการเชื้อเชิญ และคงมิใช่แขกทั่วไปที่ถูกเชิญเหมือนคนอื่นๆ พระนางทรงมีส่วนร่วมในงานเลี้ยง และทรงมีบทบาทอย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้เอง พระนางจึงทรงตระหนักถึงพันธกิจของตน และทรงเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นมิใช่ด้วยการเพิกเฉยหรือหลับตาต่อความจริง แต่ด้วยการกระทำที่เกิดจากความรับผิดชอบ มากกว่าการยึดถือเพียงภาพลักษณ์ของความถูกต้องตามกระแส ให้เราเรียนรู้จากพระนางที่ไม่ตกอยู่ในความเฉยเมย ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นดูเหมาะสมเท่านั้น แต่ยังเอื้ออำนวยให้สิ่งนั้นดำเนินต่อไปแบบค่อยเป็นค่อยไป เราจำเป็นต้องมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นในงานเลี้ยงนั้น ให้เราพยายามมองทุกสิ่ง เพ่งพินิจอย่างใกล้ชิด อ่านสถานการณ์ให้ลึกซึ้ง และมองเห็นอย่างแท้จริง ให้เราต้อนรับเยาวชน มองดูพวกเขาและสังเกตรายละเอียดเล็กๆทุกประการ เพราะในช่วงเวลานั้นเองที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้เราประหลาดใจ และความเอาใจใส่เยี่ยงมารดาอันเรียบง่าย ก็กลับกลายเป็นหีบสมบัติที่เปิดเผยการกระทำของพระเจ้าให้เราได้เห็น ขอให้เราพยายามใส่ใจและตื่นตัวอยู่เสมอกับทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัวเรา
การฟัง
Whatever he tells you.
เขาบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด จากประโยคนี้เราพบว่าจุดเน้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องทำอะไร แต่อยู่ที่ว่าใครคือผู้ที่ตรัสบอกให้เราทำ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตจำเป็นต้องดำเนินไปในแสงสว่างของพระคริสตเจ้า คุณแม่เทเรซาเขียนถึงบรรดาซิสเตอร์ของท่าน
Mother Teresa writes to her sisters.
ว่า
แม่ก็มีความกังวลว่าอาจมีบางคนในพวกเธอที่ยังไม่เคยพบพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริงแบบตัวต่อตัว เฉพาะตัวของเธอกับพระเยซูเจ้าเท่านั้น เราอาจใช้เวลาอยู่ในวัดน้อย แต่เธอเคยมองเห็นด้วยสายตาแห่งวิญญาณหรือไม่ ว่าพระองค์ทรงมองมาที่เธอด้วยความรักเพียงใด เธอเคยได้ยินพระวาจาทรงชีวิตที่พระองค์ตรัสกับเธอโดยตรงหรือเปล่า
Hearing,
การได้ยิน
listening.
การรับฟัง คือการเชื้อเชิญที่ชัดเจนและเรียบง่ายสำหรับการวิเคราะห์ด้วยความเข้าใจ ซึ่งตั้งอยู่บนมุมมองแห่งการยกจิตใจขึ้นสู่เบื้องบน เพราะเมื่อเรามองโลกด้วยการวิเคราะห์ในแนวราบ และพิจารณาอย่างเป็นระบบแล้ว เราจำเป็นต้องรับฟังผู้อื่นด้วย เพื่อไม่ให้การปฏิบัติของเรากลายเป็นเพียงกิจกรรมที่ว่างเปล่า ปราศจากความหมาย ความเชื่อคือการมอบตนไว้ในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและปลอดภัย เกิดจากหัวใจที่ได้รับการนำทางโดยพระญาณเอื้ออาทร ให้เรามอบตนเองและอยู่ภายใต้การนำของพระนางมารี ผู้ทรงไว้วางใจในพระเจ้าโดยสิ้นเชิง พระนางทรงสอนให้เรารับฟังพระเจ้าก่อนที่จะรับฟังเสียงของโลกเราจำเป็นต้องรับฟังพระองค์อย่างตั้งใจก่อนที่จะลงมือกระทำ เพราะอาจเป็นโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ หากเราเชื่อว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้า แต่กลับยกโครงการและแผนการของตนเองขึ้นเป็นเสมือนรูปเคารพ งานและความพยายามมากเพียงใดอาจค่อยๆเลือนหายไปอย่างไร้ผล เมื่อเราเดินหลงเข้าสู่ทางตันของสิ่งที่เรียกว่าการอภิบาลตามประสาโลก ซึ่งผลักดันให้เราทุ่มเททำงาน โดยที่เราเองยังไม่ตระหนักด้วยซ้ำว่าแท้จริงแล้วเรากำลังรับใช้ใครกันแน่ โครงการด้านงานอภิบาลจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอด้วยพระวาจาของพระเจ้า
Nourished by the Word.
การเลือก
บรรดาผู้รับใช้ รับฟัง ยอมรับ และเลือกที่จะไว้วางใจในพระวาจาของพระเยซูเจ้าโดยสิ้นเชิง ดังที่พระนางมารีย์ได้ขอร้องพวกเขาไว้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น พวกเขากระทำเช่นนั้นด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมด้วยเสรีภาพของตนเอง พวกเขาเติมน้ำลงในโอ่งจนเต็มล้น เพราะเมื่อเราวางใจในพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง ก็ไม่มีที่ว่างเหลือสำหรับสิ่งอื่นใดอีกเลย ให้เราเลือกประสบการณ์ที่แท้จริงพร้อมกับเลือกแนวทางที่ครอบคลุมทุกมิติ ดังที่คุณพ่อบอสโกได้มอบให้แก่เยาวชนของท่าน คุณพ่อเปโตร ไบรโด เขียนไว้ว่า
สถาบันแรกของพ่อบอสโกเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่เปี่ยมด้วยพลังและชื่อเสียงที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ดุจเมล็ดมัสตาร์ดในพระวรสาร คุณพ่อรู้จักเลือกใช้วิธีการที่เข้มแข็งและเด็ดขาด เช่นการเข้าเงียบ ท่านได้ทดลองวิธีการนี้เป็นครั้งแรกเมื่อปี 1847 กับบรรดาเด็กๆของศูนย์เยาวชน สำหรับผู้เข้าร่วมประมาณ 50 คนก็จำนวนไม่น้อยทีเดียว นั่นรวมถึงการอยู่ประจำทั้งกลางวันและกลางคืนภายในบริเวณศูนย์เยาวชน
เมื่อเราไว้วางใจในพระเยซูเจ้า ก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับสิ่งอื่นใดอีก ความสามารถของมนุษย์แม้จะมีขีดจำกัดและเปราะบาง แต่ก็ได้รับการเติมเต็มมากยิ่งขึ้น เปี่ยมด้วยความยินดีมากขึ้น มีความพร้อมมากขึ้น และมีใจกว้างมากขึ้นด้วย ในอันที่จริงแล้ว ผู้รับใช้สามารถตีความพระวาจาของพระเยซูเจ้าในแบบของมนุษย์ก็ได้ กล่าวคือการกระทำเท่าที่สามารถ หรือทำตามที่เห็นว่าเหมาะสมและยอมรับได้ ส่วนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็ย่อมแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ก็เหมือนกับเวลาที่เราต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างเร่งด่วน หรือเมื่อเหตุผลแบบมนุษย์เข้ามาครอบงำการตัดสินใจ เราคงทราบดีว่าเมื่อเหล้าองุ่นแห่งความหวังเริ่มลดลงมาก สิ่งที่ต้องทำก็คือการลดปริมาณให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่คงไม่ใช่เช่นนั้น ขอให้เราเลือกวางเดิมพันไว้กับพระวาจาของพระเจ้า เพื่อว่างานที่เรากระทำจะได้ถูกเติมเต็มจนล้นปรี่ คงไม่ใช่เวลาที่เราจะแสดงความกลัวท่ามกลางบรรดาเยาวชนอีกต่อไป แต่เป็นเวลาที่เราจะเลือกมอบตนเองโดยสิ้นเชิง ก้าวออกจากทุกสิ่งที่เราคุ้นเคย และเติมโอ่งของเราให้เต็มล้นด้วยความใจกว้างอย่างไม่รู้จักหมด ความใจกว้างที่มาจากพระเจ้า
การกระทำ
I giovani.
Young people as
เยาวชนยังคงแสวงหาผู้ที่มีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่นคงในพระคริสตเจ้า พวกเขากำลังค้นหาบุคคลเช่นนั้น แม้จะยังไม่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นถ้อยคำได้ก็ตาม แล้วเราล่ะ เราต้องลงมือกระทำด้วยความกล้าหาญที่เกิดจากความเชื่อ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงเขียนว่า
ความเชื่อมิได้นำเราให้ถอยห่างจากโลก หรือทำให้เราตัดขาดจากความห่วงใยที่เป็นรูปธรรมต่อพี่น้องในยุคสมัยของเรา ความเชื่อช่วยให้เราซาบซึ้งในสถาปัตยกรรมแห่งความสัมพันธ์ของมนุษย์ เพราะความเชื่อเข้าใจถึงรากฐานอันล้ำลึกและจุดหมายปลายทางที่มั่นคงของความสัมพันธ์เหล่านั้นซึ่งอยู่ในพระเจ้า เพราะเหตุนี้ความเชื่อจึงส่องสว่างให้เราเข้าใจศิลปะแห่งการก่อสร้าง ดังนั้นความเชื่อจึงเป็นการรับใช้เพื่อความดีของส่วนรวม เป็นสิ่งที่ดีจริงๆสำหรับทุกคน ความเชื่อช่วยให้เราร่วมกันสร้างสังคมในโลกนี้ เพื่อเราจะได้สามารถก้าวเดินไปข้างหน้าและมุ่งสู่อนาคตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง
We are bearers of good wine. We are signs of
เราคือผู้นำเหล้าองุ่นชั้นดี เราเป็นเครื่องหมายแห่งความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ยากไร้ที่สุด เราเป็นผู้ร่วมงานในแผนการของพระเจ้าเพื่อเยาวชน และเราถูกเรียกให้เป็นพยานของหัวใจที่มีสุขภาพดี หัวใจที่เข้าใจการเปิดเผยของพระเจ้า และช่วยให้เยาวชนดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ โดยหยั่งรากลึกในความเชื่อ ด้วยสายตา หู และจิตใจที่เป็นอิสระจากพันธนาการภายนอกทั้งปวง แล้วเราจะดำเนินชีวิตเช่นนี้ได้อย่างไร ก็ด้วยการลงมือปฏิบัติในโลกนี้ด้วยใจอิสระและด้วยความสำนึก เพราะการเลือกเช่นนี้เองทำให้เรามองและรับฟังบุคคลที่อยู่รอบข้างเราด้วยความเอาใจใส่ อีกทั้งยังกระตุ้นให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเข้มข้นในชีวิตของเยาวชน ให้เราได้พูดกับเขาเหล่านั้นถึงชีวิตในโลกนี้ที่ดำเนินไปภายใต้แสงสว่างของพระเจ้า ให้เรานำเหล้าองุ่นชั้นดีมาแบ่งปันเพื่อพวกเขาจะได้ร่วมเฉลิมฉลองกับเราบนโลกใบนี้ ที่นี่ ในเวลานี้ เพราะความหวังคือพระคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ขับเคลื่อนการกระทำของเรา ทรงเตือนใจเราอยู่เสมอในงานเลี้ยงประจำวันว่า ความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่เก็บไว้เพื่อตนเอง แต่เป็นของประทานที่ต้องนำออกมาแบ่งปัน เหมือนกับโอ่งที่เต็มเปี่ยมจนล้นปรี่ ความสุขแท้จริงแก่เยาวชนที่ได้พบกับผู้รับใช้เหล่านั้น ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดีอย่างแท้จริง
ความเปราะบาง การมีปัญหา การไร้เรี่ยวแรง ความว่างเปล่า สิ่งเหล่านี้คือความเป็นจริงที่เยาวชนมักถูกมองในปัจจุบันนี้ แต่เรามั่นใจจริงหรือ ว่านี่คือความจริงทั้งหมด หรือในอันที่จริงเป็นเราต่างหากที่ไม่สามารถมองเห็นแววตาอันเปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่พวกเขามองโลกใบนี้
On the world.
เรากำลังเดินเคียงข้างพวกเขาไปในทิศทางใด เรากำลังนำเหล้าองุ่นใหม่แห่งงานมงคลสมรสที่คานาไปมอบให้พวกเขาหรือไม่
The only thing capable
เหล้าองุ่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่สามารถฟื้นฟูความยินดีและความหวังท่ามกลางความยากลำบาก ความสงสัยและความไม่แน่นอนต่าง
Young people are looking
ๆ เยาวชนกำลังแสวงหาการเสนอแนะที่น่าเชื่อถือและการเป็นประจักษ์พยานที่มีน้ำหนัก กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ พวกเขากำลังแสวงหาผู้มีความเชื่อที่แท้จริง
Believers.
นี่คือความท้าทายของเรา เป็นความท้าทายของครอบครัวซาเลเซียนทั้งหมด และในปีนี้ยิ่งเป็นความท้าทายอย่างชัดเจนสำหรับซาเลเซียนผู้ร่วมงานทุกคนในโอกาสครบรอบ 150 ปีแห่งการก่อตั้งคณะ ผู้รับใช้ในโลก ผู้รับใช้ในงานเลี้ยงประจำวัน ซาเลเซียนผู้ร่วมงานทุกคนได้รับเรียกให้มองประวัติศาสตร์ โดยอ่านเครื่องหมายแห่งกาลเวลาให้รับฟังความท้าทายที่หลากหลาย และเข้าใจทุกรายละเอียดอย่างลึกซึ้ง เพื่อจะได้เลือกสิ่งที่ต้องทำและลงมือปฏิบัติ
The signs of the times.
แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเดินบนหนทางดังที่คุณพ่อบอสโกได้ขอร้องไว้ นั่นคือหนทางที่หยั่งรากลึกอยู่ในความเชื่อถึงพระคริสตเจ้า และทั้งหมดนี้ไม่ใช่การตอบรับคำเชื้อเชิญของพระนางมารีที่ตรัสว่า เขาบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด หรือซาเลเซียนผู้ร่วมงานจึงได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิตด้วยหัวใจ และความรักแบบซาเลเซียนที่กระหายหาหนทางแห่งความรอดพ้นของเยาวชน และในโอกาสสำคัญยิ่งนี้ พ่อขอเชิญชวนพวกเขาให้ดำเนินพันธกิจของตนอย่างล้นปรี่ เราทุกคนอยู่ในงานเลี้ยงเดียวกัน ขอให้เราเดินไปด้วยกัน รับฟังกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สนับสนุนกันและกัน เพราะครอบครัวซาเลเซียนต้องการพวกเราทุกคน ความฝันของคุณพ่อบอสโกยังคงดำเนินต่อไป ทุกครั้งที่เยาวชนคนหนึ่งได้ค้นพบว่าผู้อบรมที่เขาพบเจอ คือประจักษ์พยานซึ่งดำเนินชีวิตแห่งความเชื่ออย่างล้นปรี่ และเมื่อร่วมเดินทางไปกับพวกเขา เยาวชนเหล่านั้นก็ได้ค้นพบหนทางที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง นี่แหละคือข่าวดี ที่เราทุกคนได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิตและประกาศออกไปด้วยการติดตามพระคริสต์เจ้า
Following Jesus Christ.